ค่ะในภาคธุรกิจของเมืองพัทยานี้ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์การเมืองในกรุงเทพอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จากการประเมินนะครับในการพูดคุยในกลุ่มธุรกิจเอกชนของทางเมืองพัทยาเนี่ยเราประเมินแล้วครับตอนนี้ว่าผลกระทบเริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดรัสเซีย นะครับที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกับทางทัวร์โอเปอเรเตอร์เจ้าใหญ่นะครับมีการลด charter flight นะครับลงไป สิบสี่ เที่ยวต่ออาทิตย์นะครับก็คิดว่าในอนาคตนะครับในระยะเวลาใกล้ เหตุการณ์ในวันที่ สิบสามเนี่ยเราต้องจับตาดูให้ดีถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยผลกระทบก็คงจะรุนแรงมากกว่านี้แล้วก็ตลาดจีนนั้นเนี่ยก็ช่วงตรุษจีนนั้นเนี่ยก็คงยังมีการจองเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเงื่อนไขว่าสถานการณ์วันที่ สิบสาม ต้องไม่มีอะไรรุนแรงนะครับเพราะว่าทางทัวร์โอเปอเรเตอร์ของจีนก็ติดตามเฝ้าดูสถานการณ์ ถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติก็คิดว่าน่าจะโดนยกเลิกเช่นกันนะครับส่วนตลาดอื่นๆเกาหลีอินเดียก็เริ่มมีลดไปบ้างนะครับแต่ยังไม่รุนแรงนะครับตลาดหลักๆที่ลดไปเยอะๆก็คือรัสเซียกับทางจีนนะครับ
แล้วในช่วง high season ที่ผ่านมาตลาดในเมืองพัทยาเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงเอาเอาช่วงปีใหม่แล้วกันนะครับปีใหม่เนี่ยก็คิดว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็ดีเนี่ยเดินทางเข้ามายังเมืองพัทยาเนี่ยคิดว่าน้อยกว่าทุกปีเนื่องจากการระยะเวลาของการหยุดเนี่ยมันยาวขึ้นแล้วก็ปัจจัยของเรื่องสภาพภูมิอากาศซึ่งมีอากาศหนาวเนี่ยคนไทยน่าจะเดินทางไปไกลนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่หรือแม้แต่ทางภาคอีสานนะครับแต่ก็ยังมีคนไทยที่เดินทางเข้ามาแต่ถ้าเปรียบเทียบดูตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ยังไม่ออกมาเป็นตัวเลขที่ทางการนะครับอาจจะลดลงไปบ้างนะครับเนื่องจากสภาพของภูมิอากาศกับที่ระยะเวลาของการหยุดไปส่วนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ลดไปตามสถานการณ์ของการเมืองอยู่แล้วนะครับ
แล้วในเบื้องต้นทางภาคเอกชนนี้ได้มีแนวทางในการเพิ่ม เอ่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยามากขึ้นอย่างไรคะ
เอ่อเรามีการพูดคุยกันก็คงจะมีการวางแผนนะครับก็รอดูสถานการณ์นะครับส่วนของต่างประเทศเนี่ยก็คงเป็นการพูดคุยกับทางนัดทัวร์โอเปอเรเตอร์ของรัสเซียเองก็ดีของจีนก็ดีหรือของอินเดียก็ดีนะครับเราจะนัดคุยกัน โดยมีภาคเอกชนแล้วก็ทางเมืองพัทยานะครับเพื่อมาทราบปัญหาและแนวทางผลกระทบและแนวทางแก้ไขปัญหานั้นร่วมกันกับทางทัวร์โอเปอเรเตอร์นะครับในระยะสั้นอันใกล้ส่วนระยะยาวซึ่งทางภาคเอกชนเองก็ได้ประสานกับทางเมืองพัทยานะครับว่าเอ๊ะเราจะผลักดันภูมิภาคของเราเนี่ยในการทำการตลาดโดยไม่พ่วงกรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยการทำการตลาดของทัวร์โอเปอเรเตอร์เนี่ยมีการพ่วงขายกรุงเทพเป็นหลักก่อนแล้วถึงจะมาพัทยาฉะนั้นเนี่ยต่อไปนะครับเราก็คงจะมีการพูดคุยในกลุ่มชายทะเลภาคตะวันออกนะฮะกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยว่าเราจะร่วมกันทำการตลาดร่วมกันเราขายภูมิภาคทางภาคตะวันออกอย่างเดียวนะครับโดยมีการผลักดันสนามบินอู่ตะเภานั้นเนี่ยเป็นสนามบินหลักเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบนะครับที่จะให้ flight ต่างๆมาลงที่อู่ตะเภาเลยนะครับไม่ต้องผ่านสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพต่อไปเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวเนื่องกับทางภูมิภาคของภาคตะวันออกของเรานะครับ
ค่ะยังไงช่วยให้ในฐานะนายกสมาคมนักธุรกิจช่วยพูดยืนยันนิดนึงนะคะว่าทางเมืองพัทยาแบบ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างสำหรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
เอ่อปัจจุบันก็สถานการณ์ต้องบอกว่าเราเรายอมรับว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเรากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะวันที่ สิบสาม มกราคมเราต้องดูว่าเอ่อมวลมหาประชาชนจะมีเอ่อการยึดพื้นที่ในเขตกรุงเทพแล้วเนี่ยการชัตดาวน์เนี่ยและเหตุการณ์ต่อไปในวันถัดๆไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่ามันสามารถจบได้เร็วนะครับมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอ่อกปปสเองก็ดีถ้าสามารถจบได้เร็วผมว่าการท่องเที่ยว เอ่อเราก็สามารถฟื้นได้เร็วเช่นกันนะครับแต่ถ้ายืดเยื้อในการทำการตลาดก็จะยากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาเหตุผลอะไรไปคุยกับ ทัวร์โอเปอเรเตอร์นะครับว่าเหตุการณ์เราจะจบยังไงนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ